เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับกระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทย จากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ สื่อสารการเมืองพรรคเพื่อไทยวันนี้มีประเด็น ข้อสังเกตทางการเมือง 2-3 ประเด็นมานำเรียน พี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับวันนี้ เป็นวันส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม 2556 ต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนที่มาทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงรายงานข่าวผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นประเด็นแรกนะครับในวาระโอกาสสำคัญที่จะร่วมกันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ในโอกาสนี้ครับพรรคเพื่อไทยอยากจะขอเชิญชวน องค์กรฝ่ายการเมืองทุกภาคส่วนทุกป้อมค่ายทุกฝ่าย ได้โปรดช่วยกันนะครับยุติและหยุดการสร้างวาทกรรมแห่งความเกลียดชัง หรือยุติ hate speech ซึ่งเป็นการสื่อสารความเกลียดชัง โดยเฉพาะกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์ ที่ได้มีการวางงานกันอย่างเป็นกระบวนการและเป็นระบบ มีการว่าจ้างบริษัทเอเจนซี่ครีเอทีฟจากต่างประเทศมาวางระบบการสื่อสารเพื่อสร้างความเกลียดชัง โดยเริ่มต้นตั้งแต่ สร้างความเกลียดชังพันตำรวจโททักษิณ รัฐบาล คนเสื้อแดง เกลียดชัง DSI จนมาถึงตำรวจในวันนี้ และ เข้าใจได้ว่าน่าจะมีความพยายามในการสร้างความเกลียดชัง ไปยังพี่น้องประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองกับพวกของตนเอง ท่านที่เคารพครับการเห็นต่างนั้นไม่จำเป็นต้องฆ่ากัน การเห็นต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้ ในโอกาสสำคัญนี้ครับจึงอยากจะเรียกร้องวิงวอนทุกฝ่ายครับให้ช่วยกัน ยุติระงับยับยั้งการสื่อสารความเกลียดชัง เพราะที่สุดแล้ว เมื่อท่านบ่มเพาะความรุนแรงขึ้นในสังคมเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งท่านจะไม่สามารถควบคุมได้ จะเหมือนกับสถานการณ์สงครามกลางเมืองหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดา โอกาสนี้พรรคเพื่อไทยขอเชิญชวนทุกฝ่ายครับช่วยกันยับยั้ง ไม่ให้มีสงครามการสื่อสารการเกลียดชังหรือ hate speech ต่อกัน ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ